ก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ครั้งแรกนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับนี่อ่าเพื่อแจ้งเตือนเวลาพี่อัพคลิปใหม่ๆนะครับก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่เลยนะครับผมโอเคก็เราไปดูคลิปวิดีโอกันเลย
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MMM TV นะครับก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ครั้งแรกนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับโอเควันนี้นะครับผมเราอยู่กับ Mod Pack gta san อีกแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็น Mod Pack ที่เอ่อพี่ให้แปดเต็มสิบเลยนะครับสำหรับพี่นะทุกคนโอเคเนาะอ่ะก็ Mod Pack ตัวนี้เนี่ยต้องขอพูดอีกทีนึงเลยว่าเป็น Mod Pack สเปคอ่ากลางถึงสูงนะครับสเปคต่ำถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะถ้าปรับภาพดีๆนะทุกคนประมาณนั้นนะฮะก็ modpack หลักๆที่ลงไปนะครับก็จะมีเอ่อ texture นะครับผมเหมือนเดิมเลย texture ถนนนะแล้วก็เป็น texture ขอบถนนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็นเอ่อ skybox นี่ก็จะกลายเป็นแบบ skybox สี่ เค เลยนะทุกคนที่ลงไว้ให้นะเป็น skybox แบบท้องฟ้ายามเย็นนะเออนะครับผมแล้วก็ภาพในเกมเนี่ยก็จะเป็นภาพแบบเออแบบออกมืดๆหน่อยนิดนึงนะฮะคือแบบเออสวยๆเลย <laughs> คือแบบสวยๆเลยนะแล้วก็สูตร cleo ที่ลงไว้ให้เนี่ยก็จะมีตามมานี้เลยนะทุกคนคือแบบเจ๋งๆประมาณนี้เลยนะสูตร cleo ที่ลงไว้ให้นะโอ้คือแบบเยอะมากๆนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะโอเคเนาะ <laughs> โอเคเนาะที่ลงไว้ให้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวพี่ให้ดูบรรยากาศตอนกลางคืนแล้วกันโอเคเดี๋ยวปรับเป็นตอนตีหนึ่งนี่อันนี้คือบรรยากาศตอนตีหนึ่งนะทุกคนก็จะมีแบบท้องฟ้าแบบจะมีดาวด้วยนะครับผมนี่จะมีดาวประมาณนี้นะครับโอเคเนาะอ่าจะเป็นดาวประมาณนี้เลยนะอืมคือแบบสวยๆอ่ะนะครับผมก็ไม่อยากจะโม้มากนะครับ <laughs> ก็ไม่อยากจะโม้มากอ่ะคือแบบมันสวยจริงอ่ะเออ modpack ตัวนี้นะอ่าสามารถโหลดเล่นกันได้เลยนะโอ้คือแบบยามค่ำคืนก็สวยดีเหมือนกันนะเออไม่ไม่ใช่ว่าตอนกลางตอนเช้าตอนกลางวันมันจะสวยนะคือตอนกลางคืนก็สวยเหมือนกันมีดาวยิบยิบยับยับด้วยโอ้โหเจ๋งๆอ่ะเออ modpack ตัวนี้นะไม่โหลดไม่ได้นะทุกคนคือถ้าใครที่เล่นไม่ได้ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะฮะเพราะว่า modpack แต่ละตัวของพี่เนี่ยคัดสรรนะคัดสรรจริงๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอปรับภาพไปตอนเที่ยงแล้วกันนะฮะโอเคอันนี้คือตอนเที่ยงนะทุกคนโอ้แหลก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  <laughs> แหลกแหลกนะครับผมขนาดพี่อัดวิดีโอเนี่ยยังแหลกเลยนะแต่ตอนที่พี่ไม่ได้อัดวิดีโอไม่แหลกนะโอ้โหท้องฟ้าก็สวยอะทุกคนดูดิโอ้ท้องฟ้าก็สวย สวยเกินนะ แล้วก็ถนนเนี่ยก็จะเป็นแบบถนนสวยๆเลยอ่ะ คืออันนี้อันนี้แบบโคตรติดใจเลย ติดใจถนนมาก ถนนก็สวย ท้องฟ้าก็สวยนะ เออ จุดเด่น จุดเด่น <laughs> จุดเด่นถนนกับท้องฟ้านะฮะ แล้วก็อ่าบนฟุตบาทนะครับผมประมาณนั้นซะมากกว่านะ โอเคเนาะนะครับ แล้วก็อ่าเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยน skin แล้วกันเบื่อละ เบื่อ skin ซี เจ ละนะ อ่าเอาเป็น skin ไหนดีนะ เอาแบบเท่ๆหน่อยเท่ๆหน่อยนะ เออ ไม่รู้ว่า skin ไหนมาจากเออ <laughs> คาร์บอยมีคาร์บอยด้วย <laughs> เฮ้ยเบื่อเบื่อเบื่อ skin คาร์บอยมากเลย เอาเป็นเอ่อไม่มีอันไหนดีๆเลยว่ะ <laughs> เฮ้ยเย็ดเข้ไม่มีอันไหนดีๆเลยอ่ะ โอ้โหอันไหนดีวะ <laughs> แต่ละตัวนี่นะ แต่ละตัวที่พี่คลิกนี่แม่งสุดๆเลยนะ มีแต่อันแบบสุดๆยอดอ่ะ อืม โอเค เออ อันไหนดีวะ อืม ไม่มีอันถูกใจเลยว่ะ โอเค ไอตัวนี้ นี่ตัวนี้ดีกว่านะ ตัวนี้มันคล้ายๆเด็กช่างเลยทุกคน ดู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 โอ้โหคล้ายๆเด็กช่างอ่ะ โอ้เจ๋งเกิน <laughs> โอเคเนาะ ประมาณนี้ โอเค <laughs> โอเคครับผม ขี่ไปไหนกันดี ขี่ไปไหนกันดี เออ ขี่รถไปไหนดีนะ ขี่รถไปไหนดีนะ <laughs> รถจักรยานมันไม่เข้ากับเด็กช่างเลยอ่ะทุกคน ก็ขี่ โอ้ มันจะชนเราอ่ะ เฮ้ย เอ็น พี ซี มันจะชนเราทุกคน <laughs> โอ้โห ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย เผลอไม่ได้เลย โดนชนตลอดเลยนะฮะ โอเค คือแบบห้ามเผลออ่ะ เออ เล่น จี ที เอ แล้วห้ามเผลอไม่งั้นโดนชน <laughs> อะไรประมาณนี้นะ โอเคเนาะ เออ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ บอกเลยว่าห้ามเผลอ ไม่ ถ้าเผลอนี่คือโดนชนจริงๆอ่ะ เออ ประมาณนั้นนะครับ โอเค โอ้ แก๊งม่วงแม่งพรรคพวกแม่งโคตรเยอะเลยว่ะ อ่ะ ลืมบอกไว้ว่า mod pack ตัวนี้พี่ลง mod อ่า mod รถสมจริงไปให้ด้วยนะทุกคน อ่า ก็จะเป็นแบบ mod รถสมจริง ห้าสิบ คันเลยนะครับ เป็นแบบเกือบ เกือบ เอ่อ mod mod รถเนี่ยเกือบทั้งเมืองอะที่เปลี่ยนอะ <laughs> ประมาณนั้นนะ ก็จะเป็น mod รถสมจริงนะฮะ ก็มันจะได้แบบเข้ากับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะได้แบบเข้ากับ mod pack นะครับผม บรรยากาศนะ โอเคเนาะ นะครับ ประมาณนั้น ประมาณนั้นนะ โอเค เดี๋ยวขอเรียกรถก่อนแล้วกันนะ เออ เอารถไปขี่เล่นดีกว่านะ โอ้ รถ โอ้ เครถสมจริงเกินนะ อืม รถคันไหนดี โอ้ นี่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  โอ้ย คันนี้ไหมคันนี้เอ้ย คันนี้ดีกว่า เอาสีไหนดี เอาสีไหนดี โอ้ย แค่สีดำก็สวยนะ โอ้ สีดำก็สวย สี สีนี้ก็สวย เฮ้ย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเลือกเลือก เอาสีนี้เหรอ โอเค สีนี้ก็ได้นะ <laughs> ไม่อยากเรื่องมากนะทุกคน ดูดิ โอ้โห ยังสวยเลยนะครับผม โอ้โห ยังสวยเลย เกินไป <laughs> เกินไปนะ โอเค ขี่ไป ขี่ไปแบบแหลกแหลกประมาณนี้แหละ <laughs> คือแบบแหลกมากนะ ทุกคนสังเกตดูตอนนี้แบบโคตรแหลกอะนะ โอ้โห ยังแหลกเลยนะ ไอ้ที่มันแหลกเนี่ยคือไม่ได้แหลกเพราะอะไรนะ แหลกเพราะ mod ท้องฟ้าแน่นอน แล้วก็แหลกตรงเอ่อ ตรง mod รถนะครับที่ลงไว้ให้เนี่ย <laughs> น่าจะแหลกคือสองตัวนี้นะครับผม ใครที่เล่นไม่ได้เนี่ยก็คือแหลกแหลก mod รถกับ mod ท้องฟ้าสองตัวนะ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องแปลกใจนะ ไอ้ที่มันแหลกเนี่ยคือ mod รถนะครับ เพราะว่าลง mod mod รถไปเยอะจัดอะมันเลยแหลกนะ <coughs> ประมาณนั้นนะครับผมโอเคเนาะอ่ะก็ modpack ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนสามารถดาวน์โหลดได้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะโอเคเนาะใต้ล่างคลิปนี้ดาวน์โหลดได้เลยอะครับโอเคก็จะแบบสวยๆแจ่มๆประมาณนี้เลยนะ modpack ตัวนี้คือแบบไม่โหลดไม่ได้นะต้องลองโหลดเล่นกันดูนะโอเคก็อ่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะทุกคนเราก็อ่าไปดูวิธีการลงวิธีการติดตั้งกันเลยดีกว่าครับผมโอเค let's go
ก็ส่วนวิธีการติดตั้งนะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ให้ทุกคนนะครับดาวน์โหลดเจ้าตัว ซี บี ยู แซด มานะครับผมก็ดาวน์โหลดได้ใน Play Store เลยเนาะดาวน์โหลดฟรีนะครับเมื่อทุกคนดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยก็ให้ทุกคนเนี่ยคลิกเข้าไปเลยนะครับผมโอเคเนาะอ่ะ พอคลิกเข้ามาเนี่ยก็จะเจอกับหน้าตาประมาณนี้นะครับผมก็ให้เราดูนะครับว่า ซี บี ยู ของเรานะครับคือ ซี บี ยู อะไรนั่นเองเนาะเมื่อทุกคนดูแล้วเนี่ยอ่าให้ทุกคนนะครับดาวน์โหลดเจ้าตัว Com Rockstar Game ตัวนี้มานะครับเดี๋ยวพี่เนี่ยจะทิ้งลิงก์เนี่ยไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะครับผมดาวน์โหลดมาแล้วก็ทำการแตกไฟล์ได้เลยนะนะครับโอเค อ่าก่อนอื่นเลยเนี่ยอ่าพี่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า Modpack ตัวนี้เนี่ยเป็น Modpack ของตัวเต็มอ่าตัวเต็มคืออะไรตัวเต็มคืออ่าตัวเกมจาก Play Store สามารถลงได้แล้วก็ตัวเกมจากใน YouTube นะครับผมที่มันมี โอ บี บี เนี่ยสามารถลงได้หมดนะครับแต่ตัวไร้เนี่ยจะลงของพี่ไม่ได้นะครับโอเคเนาะอ่ะ ก็ให้เราเนี่ยคลิกเข้าไปเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยเนาะคลิกเข้ามาแล้วก็คลิกเข้ามาที่ไฟล์นะครับก็คลิกเข้ามาที่ตัวนี้เลยนะครับผมอ่ะ ปึ๊บแล้วก็จากนั้นนะครับอ่าให้เราเปลี่ยนชื่อไฟล์นะก็จะมีอ่าสามไฟล์นี้เลยที่ต้องเปลี่ยนนะครับโอเคเนาะอ่ะเราจะเปลี่ยน ที เอ็กซ์ ดี ก่อนเลยอันดับแรกนะครับผมส่วนใครที่ ซี บี ยู เหมือนของพี่นะครับผมก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรสามารถ Copy เข้าเล่นเกมได้เลยนะครับโอเคสมมุติว่าใครที่ ซี บี ยู ไม่เหมือนพี่นะครับผมสมมุติว่าอ่าเรา ซี บี ยู Mari นะครับผมนี่ก็จะเปลี่ยนเป็นอ่า อี ที ซี นะครับผมประมาณนี้นะเปลี่ยนตรงกลางนะครับผมโอเคเนาะอ่ะก็จะเปลี่ยนเจ้าสามไฟล์นี้นะครับผมเปลี่ยนตรงกลางเหมือนกันนะโอเคต่อไป จี ที เอ สาม ต่อนะครับ gtasan เนี่ยให้เราเนี่ยเปลี่ยนเจ้าสามไฟล์นี้เหมือนเดิมเลยนะครับเปลี่ยนเหมือน ที เอ็กซ์ ดี เมื่อกี้เลยก็จะเปลี่ยนอ่าลบ ดี เอ็กซ์ ทรี ออกใส่อ่า อี ที ซี นะครับสำหรับ ซี บี ยู Mari นะครับผม ส่วนใคร ซี บี ยู เหมือนพี่เนี่ยเหมือนเดิมเลยก็ Copy เข้าเล่นเกมได้เลยเหมือนกันนะครับผมโอเคเนาะอ่ะต่อไป gta ไอ เอ็น ทรี ตัวนี้นะครับผมเปลี่ยนเข้าไปเหมือนเดิมก็จะเปลี่ยนเจ้าสามไฟล์นี้เหมือนกันนะครับผมโอเคเนาะอ่าก็ใส่อ่าใครที่ ซี บี ยู เหมือนของพี่นะครับก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับผมโอเคเนาะอ่ะก็ขอโทษด้วยละกันติดติดขัดเนาะนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการกดตัดไปที่ไฟล์ตัวนี้เลยนะครับผมเมื่อเราเปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วนะนะครับโอเคกดตัดปุ๊บเอาไปวางที่นะครับผม Android Data จากนั้นกดวางนะครับผมปุ๊บอ่า ก็ส่วนวิธีการติดตั้งเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าอ๋อลืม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 เลยครับว่าอ่าเจ้าคอม Rockstar เนี่ยห้ามลงทับกันเด็ดขาดนะ ห้ามลงทับกันนะครับผมให้ลบตัวเก่าออกก่อนนะครับ แล้วก็ลงตัวของพี่ไปนะครับผมโอเคเนาะประมาณนั้นนะครับโอเค ก็ส่วนวิธีการติดตั้งเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเค ก็เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ บ๊ายบาย
Left a star glowing in your eyes when I'm not awake. You left a scar. I fall into your lies all again.
Where'd you go?